ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเอ่อก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ครับ webinar ของ The Agency College Recruit นะครับผมโค้ชตั้มนะครับสราวุธเขยนอกนะครับ เป็นผู้อำนวยการฟุตบอลของโครงการ The Agency College Recruit นะครับ ซึ่ง เป็นโครงการที่ให้ทุนนะครับ น้องที่มีความสามารถทางด้านกีฬานะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลวอลเลย์บอล บาสเทนนิสนะครับ ไปเรียนต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ webinar ของเราในวันนี้นะครับ ก็ มีแขกรับเชิญที่โอ้โห เรียกได้ว่าเป็น บุคคลชั้นแนวหน้าในวงการกีฬาเลยนะครับ แต่ว่า เป็นในส่วนของนักพากย์กีฬาผู้บรรยายกีฬานะครับ ตื่นเต้นนะครับ วันนี้ก็ ไปพบกับเกสของเราในวันนี้เลยนะครับ ฮัลโหลครับคุณฟุกครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับสวัสดีครับ
ครับผมโอ้โหสวัสดีครับคุณฟุกครับขออนุญาตให้ฟุกแนะนำตัวนิดนึงนะครับพอดีทาง ผู้ติดตามในทางแฟนเพจของเราในเว็บไซต์ของเราเนี่ย วันนี้ตื่นเต้นกันมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทีมงาน ทั้งน้องๆที่ติดตามนะครับ
ครับก็สวัสดีครับนะฮะสวัสดีเป็นทางการครับผมฟลุกนะครับธีรยุทธ บัญหนองสาครับเป็นผู้บรรยายกีฬาฟุตบอลนะครับหลักๆก็จะเป็นเรื่องของฟุตบอลทาง True Vision นะครับแล้วก็เป็นรุ่นน้องของพี่ตั้มสราวุธเขยนอกที่กำลังเรากำลังคุยกันอยู่ด้วยนะครับที่เทพศิรินทร์นะ
ครับ
ครับ
ก็อย่างนี้ครับก็ เมื่อแนะนำตัวกันเรียบร้อยแล้วครับทีนี้ว่า ก้าวเข้ามาสู่วงการนี้ได้ยังไงครับฟุกครับ
ครับก็ จริงๆต้องย้อนกลับไปประมาณช่วงปี สองพันเจ็ด นะครับปี สองพันเจ็ด เนี่ยผม
อืม
เอ่อตอนนั้นเนี่ยทำงานเบื้องหลังรายการโทรทัศน์นะครับแต่ก็เกี่ยวกับกีฬานี่แหละครับ
ครับ
ยังไม่ได้เป็นผู้บรรยายอะไรนะครับตอนนั้นก็ปรากฏว่าทาง True Vision เนี่ยเขา เปิดรับสมัครค้นหานักพากย์หน้าใหม่นะครับค้นหานักพากย์หน้าใหม่เพราะว่าตอนสมัยก่อนนู้นเนี่ยนะครับ เอ่อ การถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในบ้านเราเนี่ยหรือว่าฟุตบอลในบ้านเรามันจะจะไม่ได้ถ่ายแบบ ครบทุกแมตช์ทุกคู่ แบบนี้จะไม่ใช่ จะเป็นแบบ
อืมครับ
สัปดาห์ละสองคู่สามคู่สี่คู่อะไรประมาณนี้นะครับคราวนี้ปีนั้นเป็นปีแรกครับที่เอ่อ True Vision เนี่ยซื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมาถ่ายทอดสดครบ ทั้งสิบคู่นะครับต่อสัปดาห์ ก็เลยเขาก็เลยเหมือนโปรโมทนะครับโปรโมทแคมเปญโปรโมทแพ็กเกจแล้วก็เป็นการค้นหาผู้บรรยายหน้าใหม่ไปในตัวด้วยอะไรแบบนี้เพื่อเข้ามาร่วมงานกับทาง
อืมครับ
True Vision ผมก็เลยมารับสมัครนะครับเอ้ยผมก็เลยมาสมัครนะครับพอการสมัครก็เขาก็คัดเลือก เหมือนเป็น คัดหา เอา คนที่จะมาเซ็นสัญญาด้วยแค่สามคน แล้วผมก็ได้เป็นหนึ่งในสาม
ครับ
ประมาณนี้แหละครับ
โอ้โห ก็ถือว่า เอ่อ ผ่าน ผ่านการคัดเลือกนะครับ จาก
ครับ
เรียกได้ว่า โอ้โห นักพากย์ชั้น ชั้นนำเลยดีกว่า ชั้นนำของทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ
ฮะ
นี่แนวทางของ ของการพากย์นี่เป็นยังไงบ้างครับฟุ๊ก
ครับ แนวทางของการพากย์จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ ก็ต้องบอกว่าผมค้นหาเหมือน เหมือนมันเป็นเรื่องของประสบการณ์แล้วก็ชั่วโมงบินมากกว่านะครับ คือผมเองใช้วิธีค้นหาตัวตนไปเรื่อยๆครับ ผมเริ่มจากการ เอ่อ พยายามดูรุ่นพี่นะครับ ดูรุ่นพี่ ดูคนที่บรรยายด้วย ดูรุ่นพี่รุ่นใหญ่ๆ หลายๆท่านที่ผมมีโอกาสได้ทำงานด้วย พี่ตอโต้ง คุณอิสรพงษ์ผลมั่ง พี่แอดดี้ คุณวิศักดิ์นินกลัด เอ่อ พี่หัง คุณอาจจะพงศรีมา หลายๆคน พี่กบ คุณกิติกร อุดมพืช ทุกคนที่ผมมีโอกาสได้ร่วมงานก็พยายามจะหา หาลายเส้นของตัวเองนะฮะ ว่า เอ่อ แบบไหนที่ ที่เหมาะกับเรา แบบไหนที่เป็นเราอะไรแบบนี้ เพราะมันยอมรับว่าเริ่มต้นใหม่ๆ หาตัวตนไม่เจอครับ ไม่รู้ว่าเราต้องบรรยายแบบไหนให้ดี บรรยายแบบไหนให้ถูกอะไรแบบนี้นะครับ แต่พอทำงานไปเรื่อยๆละ มันก็จะเป็นเรื่องของประสบการณ์ที่เราพยายามจะหาตัวตนและทำทุกวัน ทำทุกวัน พูดหน้ากระจก จนรู้ว่า อ๋อ ถ้าเราอยากจะเป็นแบบนี้ เราก็ต้อง สร้างความเป็นธีรยุทธ บัญหนองสาให้ได้ โดยที่ไม่พยายามไปเป็นแบบคนอื่นอะไรแบบนี้ครับ
ครับก็เรียกได้ว่า เอ่อ ค้นหาเองนะครับ สไตล์เรียกว่าค้นหาสไตล์ดีกว่า นี่ครับ
<laughs> ค้นหาสไตล์ประมาณนั้นฮะ
ครับผม ก็ เอ่อ ทีนี้พอ พอค้นหาสไตล์ได้เสร็จ ความสนุกของการ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ความสนุกของการพากย์
ใช่ครับ ทั้ง ทั้งตัวเราด้วย แล้วก็ทั้งของผู้ฟังด้วยครับ
ครับ ก็ต้องบอกว่าไองานพากย์ฟุตบอล หรือว่างานบรรยายกีฬาเนี่ยนะครับ มันเป็น มันเป็นงานที่เด็กชาย เด็กผู้ชายทุกคนใฝ่ฝันนะพี่เนาะ เอ่อ เด็ก จะบอกทุกคนก็ไม่ใช่ เอ่อ เด็กผู้ชายที่เล่นฟุตบอล เอ่อ เด็กผู้ชายที่ เอ่อ ชอบดูกีฬานะครับ ใฝ่ฝัน ช่วงเวลานึงมันเป็นงานเหมือนเป็นงานในฝันนะครับ ในงานในฝันก็คือว่า
อืม ครับ
ได้ดูบอลด้วย แล้วก็ได้พากย์ แล้วได้ตังค์ด้วย นึกออกไหมฮะ เหมือน เหมือน เหมือนตอนเป็นเด็กอ่ะ
อ๋อ ก็เรียกว่าครบเลย
อ่า มัน มัน มันคือเราได้ ได้ดูบอลฟรีด้วยนะ <laughs> แล้วก็ได้พากย์ด้วย
อา ครับ
แล้วก็ได้ตังค์อีกอะไรแบบนี้ มันเหมือนเป็นงานในฝันช่วงหนึ่งของเด็กๆมัธยมอ่ะ
อืม
ผมว่าก็ ผมก็ ผมก็รู้สึกอย่างนั้นตั้งแต่ตอนเด็กๆ หรือ
ครับ
ต่อเนื่องถึงมหาลัยอะไรประมาณนี้ เพราะเรา เราไม่ได้ เราไม่ได้เติบโตขึ้นในสายของการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ หรือว่าเป็นนักฟุตบอลแบบพี่ตั้มอะไรแบบนี้นะฮะ
อืมครับ
ก็ ดังนั้นสิ่งที่เรามองก็คือว่า เออ งานแบบนี้มันก็เหมาะกับเรา แล้วพอได้มาทำจริงๆ
อา
มันก็คือมันคือความสุขอะฮะ ไองานทุกงานที่มันทำบน บนความสุขเป็นที่ตั้งเนี่ย มันก็เราจะไม่รู้สึกทรมานกับมัน
อา ใช่ใช่ครับก็
มันก็จะรู้สึกว่ามีความสุขอยากออกมาจากบ้านมาทำงาน ไม่ได้รู้สึกว่านี่มันคือช่วงดึกดื่นตีสองตีสามตีสี่อะไรแบบเนี้ย ความง่วงก็ไม่สามารถเอา
อืม
เอาความสุขของเราตรงนี้ไปได้
ครับ
พอ พอเรารู้สึกว่าเรา เราทำงานบนความสุขแล้วปุ๊บเนี่ย คนดูก็จะ รู้สึก รับได้ว่าอ๋อไอคนนี้มันมีความสุขกับการทำงานเนาะมันส่งพลังมาให้เรามันส่งเกมมาให้เรา เขาก็จะไปกับเราได้อะไรแบบนี้ครับ
อืมก็เรียกได้ว่ามีมี feedback ทั้งอ่า ทั้งตัวตัวเราเองด้วยแล้วก็ feedback จาก ผู้ชมผู้ผู้รับฟังของของเราด้วย
ครับ
นะครับเคยมีคอมเมนต์เอ่อคอมเมนต์อะไรบ้างไหมครับหมายถึงว่าอ่าจากจากผู้ชมผู้ฟังทางบ้าน
คอมเมนต์เอาประมาณไหนนี่ฮะเอาบวกหรือลบฮะ <laughs> มีทุกแบบ
มันมีทุกแบบนะจริงๆก็คือก็เลยอยากจะจะดูว่าเอ๊ะมัน ทุกวงแต่ทุกการมันมันมีโดนคอมเมนต์ทีนี้ก็อยากจะให้เราฟุกลองแชร์ประสบการณ์ว่าเอ๊ะเราทำหน้าที่ตรงนี้อยู่เนี่ยแล้วเราโดนคอมเมนต์ในทั้งแง่ดีทั้งใน แง่เสียเนี่ยมันจะมีวิธีการ ปรับ
ครับ
ปรับตัวปรับใช้กับมันยังไง
ฮะ คือผมผมว่าผมอาจจะโชคดีที่ได้ได้ทำงานกับครูที่ดีแล้วก็ได้ทำงานกับคนที่มีทัศนคติในการทำงานที่ดีที่ผมนับถือผมพูดทุกที่กับสื่อทุกสื่อกับการสัมทุกการสัมภาษณ์ ว่าผมมีครูที่ดีมีอาจารย์ที่ดีที่ผมได้เริ่มต้นทำงานตรงนี้ก็คือน้าหังเนี่ยนะฮะคุณอาจารย์พงศ์ศรีมาเนี่ยพี่หังเนี่ย
อืม
เขาก็จะสอนผมหลายเรื่องทั้งเรื่องของการพากย์และก็เรื่องของการใช้ชีวิตการเปิด เปิดรับความคิดเห็นโดยที่ทำตัวเป็นคนที่ไม่ไม่ได้น้ำเต็มแก้วตลอดเวลา ดังนั้น ทุกๆคอมเมนต์หรือว่าทุกๆการติเตียนคือประโยชน์ของตัวเราอันนี้คือสิ่งที่ผมจะได้รับมาเสมอนะครับ
ครับ
ถ้า ไม่มีการติเตียนมันจะไม่มีกระจกส่องมาหาเราว่าเรามีจุดพร่องตรงไหน ผมจะถูกสอนให้สมัยก่อนมันมันมันต้องมาต้องมาจดจ่อรอดูรีรันนะครับสมัยที่ไม่ได้มีออนไลน์แบบทุกวันนี้นะฮะสมัยผมพากย์ใหม่ๆเนี่ย
ครับ อืม
ต้องมารอดูว่าเออเดี๋ยวคู่ที่เราพากย์เนี่ยจะรีรันตอนไหนต้องมาคอยจดว่าเดี๋ยวคู่เราพากย์จะรีรันตอนบ่ายสองนะถ้ากลางคืนสี่ทุ่มผมก็จะต้องมานั่งรอคอยเพื่อจะเช็คว่าเรา เราพูดอะไรไปบ้างชุดคำพูดเราดีไหมหรือว่าเราพูดอะไรผิดเราพากย์ตรงไหนผิดอ๋อเราตรงนี้พากย์ผิดอีกแล้วไอ้นี่ไอ้นี่ผิดครั้งหน้าอย่าผิดถ้าผิดอย่าผิดเรื่องเดิมอะไรแบบนี้ครับก็พยายามจะเก็บตรงนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็อะไรที่มันมี
อืม
feedback อะไรที่เป็นเป็นคำติซึ่งจริงๆแล้วผมชอบนะฮะแล้วเราก็ไปไปส่องดูว่าเอ๊ะไอ้ที่เขาตำหนิมาเนี่ยมันใช่ไหมถ้าใช่ ก็เอาตรงนั้นไปปรับโหดีมากมันจะมีคือคือถ้าเราเปิดกว้างกับตรงนี้เนี่ยมันจะเท่ากับว่ามันเป็นประโยชน์กับคนกับการทำงานของเราคือมีคนคอยส่องกระจกให้เราตลอดบางทีเรานั่งอยู่นี้เราไม่รู้หรอกว่าว่าบางทีเราพูดอะไรแล้วมันมันไม่ถูกมันไม่ใช่อะไรแบบนี้ครับก็ผมก็พยายามจะเอาตรงนั้นมาปรับใช้
อืม
แล้วก็ feedback อะไรที่เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องดีก็เราก็เก็บไว้เป็นเป็นความรู้สึกดีๆของเราแต่ต้อง อย่ามองแต่เรื่องที่เป็นเรื่องที่คนชมมาหาเราคนชอบครับพี่พี่พากย์สนุก ไอไอเรื่องนั้นเนี่ยถ้า ถ้าไป สนใจแบบรับไว้เต็มๆโอ้รู้สึกมีความสุข เมื่อใดเมื่อนั้นเนี่ยเรามันจะเริ่มรู้สึกว่าเท้าไม่ติดดินครับพี่ พอเท้าไม่ติดดินปุ๊บเนี่ยเราก็จะลืมว่า สิ่งที่เราควรต้องทำคืออะไรดังนั้นผมว่า ทำตัวเป็นคนน้ำไม่เต็มแก้วตลอดเวลาพร้อมที่จะเติมเข้าไปเติมเข้าไปมันก็จะเป็นอาวุธของเรา ในอนาคต ไม่ว่าเราจะอยู่ในวงการนี้อีกกี่ปีก็ตามครับ ได้ยินไหมครับพี่ตั้ม ฮัลโหลฮัลโหลหายเลย ยังอยู่ไหมเอ่ย
สวัสดีครับคุณฟลุ๊กครับ
ครับผม
คุณฟลุ๊กผมผมเป็นทีมงานกับของพี่ตั้มเหมือนกันนะครับผมคุณฟลุ๊กครับ
ครับ ครับ
กับก็ติดตามคุณฟลุ๊กตั้งแต่อ่านข่าวอยู่ True for You อะครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับผมก็เอ่อในขณะที่พี่ตั้มกำลังหลุดไปเดี๋ยวผมขออนุญาตถามแทนท่านผู้ฟังทางบ้านเลยแล้วกันนะครับ
ได้เลยครับ
ได้เลยครับ
อ้าวพี่ตั้มเข้ามาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคครับ
ไม่เป็นไรบอกว่าวันนี้วันนี้ครับเอ่อคือทีมงานนะครับตื่นเต้นตื่นเต้นที่จะได้ได้ได้พูดคุยกับฟุกนะครับเพราะว่าเป็นเป็นไอดอลของทีมงานหลายๆคนนะครับในใน
อ่ะ
ขอบคุณครับไม่รู้เรื่องจริงบ้างเนี่ย
ในโครงการของเราโอ้โหตื่นเต้นทุกคนตื่นเต้นเลยครับโอ้โหจะสัมภาษณ์พี่ฟุกสัมภาษณ์พี่ฟุกก็เลยน้องๆในทีมงานเนี่ยก็เลยอยากจะ เรียกได้ว่ามีส่วนร่วมในการสัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยกัน
ยินดีครับยินดีมากครับเพราะว่าผมผมสนใจและกดไลค์ในในเพจมานานแล้วฮะ
ได้เลยครับเอาละครับน้องเอกได้เลยครับเชิญเชิญเลยครับ
อ๋อครับก็อย่างที่อย่างที่เอ่อทางเอ่อโค้ชตั้มนะครับ เนี่ยอย่างที่พี่ตั้มได้ได้บอกไปนะครับก็ก็ประทับใจในส่วนของ เอ่อการหาตัวตนนะครับของทางคือผมก็ฟังนักพากย์มาหลายๆหลายหลายๆคนนะครับแล้วก็ประทับใจในส่วนของของทางเอ่อพี่ฟลุ๊กนะครับขออนุญาตเรียกพี่ฟลุ๊กแล้วกันนะครับ
ได้ครับยินดีครับ
ก็ อ่าครับคือในส่วนในส่วนคำถามของผมนะครับผมอยากทราบว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจครับนอกจากเรื่องของอะไรเป็นสิ่งสิ่งแรกอะครับที่อยากทำให้พี่ฟลุ๊กเริ่มพากย์ฟุตบอลอะครับอย่างผมเนี่ยผมเริ่มพากย์ฟุตบอลตอนที่ผมเล่น
ครับ
Winning สามอ่าผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยเกิดจากพวก Winning
ฮะฮะฮะ
นะฮะอะไรที่ที่เป็นเป็นในส่วนของแรงขับที่ทำให้พี่ฟลุ๊กอยากพากย์ฟุตบอลทั้งทั้งที่ก็ไม่ได้เล่นฟุตบอลอาชีพหรืออะไรประมาณนี้ครับ
ครับ ถ้าจะบอกว่าจุดเริ่มคงผมว่าก็ก็เหมือนกัน <laughs> ก็คือเล่นเกมถ้าเอาแบบเริ่มต้นเลยก็คือเล่นเกมแล้วก็พากไปด้วย เอ่อโอ้โหตั้งแต่ จำจนจำชื่อเกมไม่ได้แล้วอะ <laughs> ตั้งแต่สมัยเครื่องเอ่อ Family ที่ฟุตบอลมันมันเตะกันเป็นแนวตั้งอะนะฮะก็อาจจะตั้งแต่ตอนนู้นเลยชื่อตัวผู้เล่นยังไม่ตรงก็คือเหมือนเหมือนมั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 นฝังมันฝังติดตัวมามาตั้งแต่ตอนเด็กซึ่งมันเริ่มเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มันรู้อีกทีคือตอนโตพอมาเป็นนักพากย์แล้วมาเจอเพื่อนเก่าที่เคยไปเล่นเกมเอ่อบ้านเพื่อนสมัยอยู่ประถมอะไรแบบนี้เขาบอกอ๋อเนี่ยจำได้เลยเมื่อก่อนที่เล่นด้วยกันเนี่ยก็เนี่ยเล่นไปแล้วก็พากไปอย่างเงี้ยพากอยู่คนเดียว <laughs> อะไรแบบนี้นะครับมันก็เลยเหมือนเหมือนฝังติดตัวมาเรื่อยๆแต่ถ้าจะพูดถึงภาพรวมของการมามาทำงานที่เกี่ยวกับงานด้านกีฬาตรงนี้ผมว่าช่วงเวลาหนึ่งของ
อาจจะเรียกได้ตอนนั้นว่าว่า
ของ เด็กมัธยมตอนนู้นเด็กชายนะต้องใช้คำว่าเด็กชาย ต่อเนื่องถึงช่วงมหาลัยเนี่ย บวกกับงานบวกกับสายที่เรียนเนี่ยผมเรียนเรื่องเกี่ยวกับงานวารสารศาสตร์นะครับจริงๆผมเรียนจบจบเอกภาพยนตร์วารสารธรรมศาสตร์แต่ก็ ใจลึกๆไม่ไม่เป็นคนไม่ได้อยากทำหนังมาตั้งแต่แรกแต่ว่า ก็มาเรียนสาขานี้เพราะอยากรู้งานเรื่อง production แต่จริงๆเป็นคนชอบพูดเป็นคนชอบเอ่อเอ่อ ออกไปพูดหน้าห้องอะไรแบบนี้ แล้วก็ใฝ่ฝันว่า อยากไปเป็นผู้สื่อข่าวรายงานฟุตบอลที่อังกฤษ แบบที่พี่ๆที่สยามกีฬาที่เขาไปกันนะนึกออกไหมครับสมัยก่อนที่ไปต้องไปรายงานบรรยากาศที่หน้าสนาม ผ่านทางวิทยุกลับมาอะไรแบบนี้หลายๆคนที่เราติดตามพี่ๆเขาอะไรแบบนี้ก็เลยอยากเข้ามาทำงานด้านนี้ ก็เก็บความฝันตรงนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งว่าเราก็ เราก็ไล่ล่าความฝัน ว่ามันสักวันหนึ่งเราก็ต้องมาอยู่ในแวดวงนี้ให้ได้อะไรแบบนี้นะครับคือเส้นทางมันอาจจะลดเลี้ยวเคี้ยวคด ไปบ้างแต่ก็ พอมามองย้อนหลังก็คือว่าก็รู้สึกดีที่ตัวเองไม่ไม่หยุดที่จะไล่ล่าความฝันตัวเองอะไรแบบนี้ครับเพราะจริงๆแล้วผม จบมาใหม่ๆเนี่ยผมเริ่มต้นผมไปเป็นครีเอทีฟรายการเพลงที่แกรมมี่นะครับผมไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับรายการกีฬาเลย
อืม
ไม่ได้แตะต้องไม่ได้เลี้ยวเกี่ยวกับกีฬาเลยแต่ปรากฏว่าชีวิตมันจับพลัดจับผลูมัน มันจังหวะจากโคนของชีวิตมันได้พอดีครับก็เลย
อืม
ได้มีโอกาสเข้ามาทำงานในในในเครือของบริษัทสยามสปอร์ตคือไม่ได้อยู่สยามกีฬาโดยตรงด้วย แต่ก็มาทำรายการกีฬา ชื่อรายการแฟนซ่ากีฬามันสมัยก่อนนู้นนะครับพี่บาบูกับพี่แจ็คกี้เป็นพิธีกร
อืมอ่าอ่าครับครับ
ผมมาเป็นโปรดิวเซอร์ เสร็จแล้วก็
ติดตามติดตาม
มันเหมือนเราก็ได้ฝึกปรืออยู่เป็นงานเบื้องหลังนะครับได้ ได้พากย์เสียงเองได้ลงเสียงเองมันก็ได้ใช้เสียงไปด้วยอะไรแบบนี้ฮะ ได้อ่านข่าวอยู่ข้างหลังข่าวสั้นๆนิดเดียวก็เราเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็อ่านเองอะไรแบบนี้ครับ แล้วพอมาถึงปี สองพันเจ็ด ที่ True Vision เปิดรับมันก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราต้อง เราต้องไปไล่ล่าฝันเราแล้วอะถ้าเราถ้าเราไม่เดินเข้าไปวันนั้นเราก็จะยังคงทำงานเบื้องหลังรายการโทรทัศน์ต่อไปอะไรแบบนี้ครับก็น่าจะเป็นเส้นทางแบบถ้าให้พูดแบบสั้นๆนะตรงนี้ครับ
อืม
อืมครับผมขอบคุณครับ
ครับ
คำคำถามผมสุดท้ายครับ
ฮะ
อ่าฮะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกวนพี่ตั้มครับ
ยาวๆก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ
<laughs> คือผมผมก็ มีโอกาสได้ได้ฟังอ่า คือผมก็ตามบอลไทยนะครับแล้วก็ตามพรีเมียร์ลีกครับแล้วก็ผมคิดว่า
ครับ
ความเป็นเอกลักษณ์ของทางพี่ฟุกอะครับก็ก็มีค่อนข้างเยอะครับแล้วก็ อยากจะสอบถามตรงนี้ครับเพราะว่าส่วนใหญ่เห็นภาคกับ พี่ตั้มหรือเปล่าฮะอีกคนหนึ่งนะฮะ
ครับตามพันสิทธิ์ครับผม
อ่าอ่าอ่าครับผมเห็นว่าเข้าขากันได้ดีมากอะไรประมาณนี้ครับก็เลยอยากสอบถามพี่ฟุกว่าในความรู้สึกลึกๆเนี่ย
ครับ
รู้สึกว่าการพากย์กับคู่หูคนไหน
ครับ
ในในณเวลานี้ครับรู้สึกว่ารู้สึกว่าตัวเองไปได้ดีที่สุดนะครับ
ครับก็
และคู่หูที่ได้อยากได้เป็นแบบไหนครับ
คือคือถ้าถ้าพูดถึงคู่หูนะตอนนี้ก็ต้องเป็นคุณพันสิทธิ์นี่แหละนะครับเพราะว่าผมจริงๆแล้วผมจับคู่ภาคกับพันสิทธิ์น่าจะ อืมน่าจะสักเจ็ดปีได้แล้วครับหกถึงเจ็ดปีเพราะว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ผมเริ่มต้นจากการพากย์กับน้าหัง คุณเดชพงศ์ศรีมาก่อน สมัยที่ผมว่าจริงๆคนจะคนจะจำภาพผมพากย์กับน้าหังเมื่อสมัยก่อนก่อนนู้นผมเป็นผมเป็นคนพากย์รองให้กับน้าหังเป็นปากสองให้อ่ะนะฮะน้าหังก็จะเป็นปากหนึ่งผมเป็นปากสอง แล้วเสร็จแล้วพอถึงช่วงเวลาหนึ่งก็เหมือนผู้ใหญ่ก็คงเล็งเห็นว่าเออไอไอจังหวะจะโคนของไอเด็กคนนี้มันสามารถเอ่อขยับแล้วก็แตกลายไปไปเป็นนักพากย์หลักได้ไปเป็นคนพากย์ปากหนึ่งได้คือพากย์พากย์เกมแบบ play by play นะฮะแบบที่คนนั้นส่งให้คนนี้คนนี้ส่งให้คนนั้นอะไรแบบนี้ผมก็เลยถูกจับแยกออกมาจากน้าหัง แล้วเสร็จแล้วเนี่ยผมก็มาจับคู่กับคุณมันสิทธิ์พอดี พอมาจับคู่แล้วก็ใช้เวลาในการเรียนรู้กันไปครับเพราะว่าการเป็นนักพากย์ในโรงเรียนหรือว่าในแบบสไตล์ของทาง True Vision ที่ผม ทำงานมาเนี่ยคือมันต้องไปกันเป็นทีมไปด้วยกัน มีการแบ่งหน้าที่การทำงานอย่างชัดเจน ดังนั้นพอแบ่งหน้าที่การทำงานอย่างชัดเจนแล้วก็ทำงานร่วมกันเป็นทีมเวิร์กคนจะไม่รู้สึกว่าต่างคนต่างไป คนจะไม่รู้สึกว่าพูดแล้วทับกัน คนจะรู้สึกว่ามันมีช่องไฟการเว้นว่างให้มีจังหวะหายใจมีจังหวะจากคนนะผมไม่รู้ว่าคนดูเขาเขาเขารู้สึกอย่างนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าโรงเรียนแบบ True Vision คือเราจะพากย์กันแบบนี้แล้วก็ ให้ข้อมูลแบบนี้คนพากย์ปากสองแบบนี้แล้วทำงานเป็นทีมไม่ใช่ต่างคนต่างไทยไม่ใช่ว่าปากหนึ่งก็พูดไปซะหมดโดยที่ไม่สนใจปากสองเลยก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันมันมีถ้าพูดถึงรายละเอียดมันก็จะมีปลีกย่อยลงไปอีกแต่เอาเป็นว่าถ้าให้พูดณขณะนี้ก็คือคู่ที่พากย์กับกับคุณมันสิทธิ์นี่แหละก็จะเป็นคู่ที่เราไม่ต้องไปขยิบตาไม่ต้องไป อะไรกันมากมายก็จะรู้ว่าจังหวะไหนพูดจังหวะไหนไม่พูดอะไรประมาณนี้ครับ
ได้ครับขอบคุณครับเชิญพี่ตั้มต่อเลยครับผม
ครับ ยินดีครับ
ครับผมก็โอ้โหก็อย่างนี้ครับก็พอดีอ่าน้องเอกเอกได้ถามไปแล้วว่าโอเคว่าเป็นเป็นแนวมายังไงทีนี้มันก็ต้องมีแมตช์ภาคที่ประทับใจแล้วก็ชื่นชอบ
ครับ
จะเป็นแมตช์ไหนครับฟุก
ฮะ
สักสักสองสามแมตช์ก็ได้ครับ
สักหลายๆแมตช์ดีกว่าฮะเลือกแมตช์เดียวนี่เลือก
ครับก็หลายแมตช์
เลือกไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> จริงๆถ้าถ้าให้พูดถึงแมตช์ที่ประทับใจของผมเนี่ยหลักๆแล้วจะเป็นแมตช์ทีมชาตินะครับจะเป็นแมตช์ทีมชาติ ก็ ผมเอง ไม่เคยพากย์ทีมชาติไทยชุดใหญ่เลยสักแมตช์เดียว ใหญ่สุดก็จะเป็นทีมชาติไทยเล่นในเอเชียนเกมส์ซึ่งตอนนั้นไทยเราเจอเกาหลีใต้ซึ่งนั้นทรูวิชั่นถ่ายทอดสดน่าจะพอจำมาได้ที่ที่ไทยเราโดนโดนจับแฮนด์บอลนะนะครับแล้วเราก็แพ้เกาหลีใต้ไปตอนนู้นนะครับ เนั่นก็เป็นเป็นทัวร์นาเมนต์หนึ่งที่ประทับใจแต่คนอาจจะ ไม่ไม่ค่อยได้ดูมากนักเพราะว่ามันจะอยู่ในในทาง True Vision นะครับ แต่แมตช์ที่ น่าจะเป็นสิ่งที่ตราตรึงในหลายคนก็คือใน ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนะครับ รุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้าปีนะครับก็คือ รุ่นสุประชัยใจเด็ดรุ่นวรชิตรุ่น นี่แหละฮะที่เติบใหญ่ขึ้นมานี่รุ่นสุประโชค รุ่น ฤทธิเดชเพ็ญสวัสดิ์อะไรพวกนี้ประมาณนี้เด็กๆตอนนั้นซึ่งตอนนั้นเป็นพี่จุนนะครับพี่จุน โค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดทำทีม นัดชิงชนะเลิศที่ เรา ไล่ถล่มเอาชนะเวียดนาม ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกแมตช์หนึ่งที่เป็นแมตช์ประทับใจในชีวิตนะครับ อีกเกมหนึ่งก็คงเป็นเกมฟุตบอลโลก ที่ True Vision ได้ได้รับลิขสิทธิ์หนล่าสุดฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด ที่รัสเซีย ทุกเกมเป็นเกมในความประทับใจของผมทั้งหมดเพราะว่า สูงสุดของนักฟุตบอลก็คือการไปเล่นฟุตบอลโลกใช่ไหมฮะ
อืมครับ
สูงสุด ของคนเป็นนักพากย์ <laughs> ก็คือการได้พากย์ฟุตบอลโลกทุกเกมก็คือมันก็คือที่สุดของผมแล้วครับแต่ว่าถ้าจะให้สูงที่สุดจริงๆคือผมอยากพากย์ทีมชาติไทยทีมชาติไทยในบอลโลกครับ
อื
<laughs> ครับ
มก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวคงจะ <laughs> จะเรียกได้ว่า เอ๊ะอีกนานไหมผมว่าไม่นานแต่ว่ามีสิทธิ์มีสิทธิ์ยังยังมีสิทธิ์อาจจะเป็นในรุ่นรุ่นอื่นๆหรือ เอ่อฟุตบอลหญิงฟุตฟุตซอลชายที่เราที่เราไปสัมผัสฟุตบอลโลกมาแล้ว
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับอ่าประมาณ
เมื่อไหร่ก็ได้ฮะจะรอฮะ <laughs> แต่ยังไม่ไปไหน
ก็ก็เอ่อโครงการของเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่
<laughs>
อาจจะส่งน้องๆนักฟุตบอล นะครับไปไปเรียนต่อที่อเมริกาแล้วก็ กลับมาช่วยทีมชาติไทย อาจจะมีสักคนหนึ่งที่พาไทยไปบอลโลกก็ได้ ใช่ไหมครับก็
ครับ
ฝากน้องๆนะครับที่เป็นที่เป็นนักฟุตบอลนะครับก็
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น ครับ
เรียกได้ว่าโอกาสที่จะได้ ที่จะได้รับ รับทุนกีฬาฟุตบอลไปไปเรียนต่อที่ประเทศอเมริกานะแล้วก็เพื่อไปฝึกฝนในเรื่องของทักษะฟุตบอลแล้วก็ ความสามารถทางด้านการเรียนนะครับ จะได้กลับมาช่วย ฟุตบอลไทยแล้วก็วงการกีฬาไทยด้วยแหม วันนี้ก็โอ้โหพูดคุยกันรู้สึกว่าพูดคุยกันแป๊บเดียวจริงๆ
ครับ
นะครับแต่ แต่ว่าเอาอย่างนี้ครับฟุก พี่ขอจองตัวไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะเราอาจจะมี episode สองหรือไปมีคอนเทนต์ร่วมกันกับโครงการ
ได้ครับยินดีครับยินดีครับ
นะครับ
ยินดีเสมอฮะ
ก็ ทีนี้ฟุกครับก็ อยากจะให้ฟุกฝากอะไรถึงน้องๆที่อยากจะ มาเป็นนักพากย์หน่อยครับเพราะว่ามีหลายๆคนเนี่ยสอบถามมาเลยว่า ถ้าผมไม่ได้เป็นนักกีฬาอาชีพแล้วผมจะทำอะไรได้บ้างซึ่ง ซึ่งน้องๆที่ชอบชื่นชอบกีฬาเนี่ยบางครั้งเขาอาจจะยังค้นหาตัวตนหรือ เรียกได้ว่าเส้นทางของเขาอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างที่หวังนะครับแต่สิ่งที่เขาชอบคือกีฬาเขาสามารถที่จะทำอาชีพใดอาชีพหนึ่งที่เกี่ยวกับกีฬาอย่าง คล้ายๆกับฟุกเนี่ยแหละครับก็
ครับ
ยังไงฟุกลองฝากอะไรถึงน้องๆด้วยนะครับ
ครับ ก็ผมเชื่อว่าแน่นอนว่าทุกคนที่ได้เข้ามาติดตามข่าวสารจากในเพจนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองนะครับหรือว่าน้องๆที่มองหาโอกาสในการที่จะไปเรียนต่อ ศึกษาต่อไม่ว่าในสาขากีฬาด้านใดก็ตามนะครับแต่ว่าก็แน่นอนละนะครับเส้นทางชีวิต ที่จะเราจะเลี้ยวไปฝั่งไหนมันก็ยังไม่มีใครตอบได้ถูกไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย แม้ว่าในอนาคตเราอาจจะไม่ได้เป็นนักกีฬาอาชีพหรือแม้ในกีฬาที่ผมบรรยายหรืออย่างนักฟุตบอลอาชีพก็จะเห็นเยอะมากที่ ไม่ได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพแต่ชีวิตก็ประสบความสำเร็จได้นะครับ งาน ที่เกี่ยวข้องกับกีฬาในปัจจุบันนี้นี่มันแตกแขนงให้ได้ทำงานเยอะมากโดยที่ ไม่จำเป็นต้องเป็นนักฟุตบอลอาชีพก็ได้เสมอไปนะครับดังนั้นแม้ว่าในช่วงเวลาหนึ่งอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ ไปถึงจุดที่อยากจะไปถึงได้ แต่มันยังมีประตูบานใหม่ๆเปิดให้อยู่เสมอไม่ว่าจะสนใจงานด้านไหนสาขาไหนก็ตาม งานด้านกีฬาในปัจจุบันเปิดกว้างมากกว่าสมัยก่อนเยอะอันนี้ถ้าเราจะสโคปแค่ในเมืองไทยก็ได้นะครับไม่ต้องไปคุยถึงเวทีนานาชาติก็ได้ถ้าย้อนกลับไปเมื่อก่อนสมัยที่ พี่ตั้ม อายุน้อยกว่านี้เนี่ยก็อาจจะแทบนึกไม่ออกหรือผมอายุน้อยแทบนึกไม่ออกว่าจะทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับกีฬาได้แต่ปัจจุบันนี้ เดินไปเนี่ยมีแต่ มีแต่งานที่สามารถ จับจองพื้นที่ในการทำงานได้เลยแต่ท้ายที่สุดทั้งหมดทั้งมวลคือมันอยู่ที่ตัวเราเองนะครับว่าเราสามารถพัฒนาพัฒนาตัวเองให้มีศักยภาพมากน้อยแค่ไหนในสาขาที่เราสนใจครับ
ครับก็โห น้องๆนะครับที่ติดตามนะครับก็ เรียกได้ว่าเอาคำแนะนำของพี่ฟุกเนี่ยเอาไปเป็นแนวทางในการ ดำเนินชีวิตตัดสินใจที่จะเข้ามาสู่ในวงการกีฬาแล้วนะครับก็ โอ้วันนี้ก็ขอบคุณฟุกมากเลยครับที่มาพูดคุยแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ในเรื่องของนักพากย์นะครับ ว่านักพากย์เนี่ย ทำงานยังไงพากย์สนุกแบบไหนผู้ชมเขาชอบแบบไหนนะครับซึ่ง มี episode สองแน่นอน
ครับ
นะครับสำหรับสำหรับน้องสำหรับฟุกนะครับก็โครงการดีๆของเราแบบแบบนี้นะครับ จะเกิดขึ้นได้ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักๆของเราด้วยนะครับเช่น สิงห์คอร์ปอเรชั่น ผลิตภัณฑ์กีฬา เอฟ วี ที ผลิตภัณฑ์โครงการหลวงดอยคำ สปอร์ตแม็ก โกแก่ แล้วก็น้องๆนะครับที่อยากจะได้รับโอกาสดีจากทางเรานะครับก็สามารถที่จะ ฝากข้อมูลนะครับสามารถที่จะ กรอกข้อมูลนะครับประวัติส่วนตัวประวัติในการเล่นกีฬาของน้องๆนะครับฝากมาทางเราได้เลยนะครับในตามเว็บไซต์ของเราซึ่งทางเราเนี่ย จะทำการคัดเลือกร่วมกับโค้ชต่างประเทศนะครับซึ่งก็จะมีทุกๆประเภทกีฬานะครับที่เป็นกีฬาสากลกอล์ฟเทนนิสนะครับฟุตบอลบาสเกตบอลว่ายน้ำนะครับ น้องๆที่นะครับ อยากจะได้รับโอกาสนะครับอย่าอย่าพลาดโอกาสนี้นะครับยังไงรีบประกอบข้อมูลกันไว้นะครับ แล้วก็โครงการดีๆของเรานะครับที่จะเกิดขึ้น นะครับในเรียกได้ว่าวันพรุ่งนี้เลยดีกว่านะครับก็คือ โครงการคัดเลือกนะครับนักกีฬาทุนฟุตบอลนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะครับ เวลา แปดโมงนะครับเริ่มลงทะเบียนนะครับที่ สนามฟุตบอลกกทหนึ่งหัวหมากนะครับสามารถที่จะ ติดตามได้ทางเพจนะครับแล้วก็รีบ ยังมีเวลาครับพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับสามารถที่จะ ติดตามข่าวสารได้นะครับแล้วก็ในอาทิตย์ถัดไปนะครับวันที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า นะครับทางเราก็จะไปเปิดคัดเลือกทุนที่ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งน้องๆทางภาคอีสานสามารถที่จะ ติดตามและก็สอบถามนะครับใน เบอร์โทรศัพท์ที่เรา ทิ้งไว้ให้ได้นะครับ อีกอีกอันนึงนะครับซึ่ง ภาคเหนือนะครับน้องๆทางภาคเหนือนะครับที่เชียงใหม่เลยครับก็ในวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับที่จะถึงนะครับเราก็จะไปคัดเลือกกันที่จังหวัดเชียงใหม่ นะครับทางโครงการของเราเนี่ย เรื่องฟุตบอลเนี่ยเราก็จะเปิดคัดในในในสามจังหวัดนี้ก่อนนะครับแล้วก็ น้องๆนะครับ เอ่อเรียกได้ว่าทางของเราเนี่ยก็จะมีพันธมิตรในในในแถบเอเชียและอาเซียนด้วยนะครับซึ่งของเราเนี่ยก็จะมี ในเดือน ธันวาคมนะครับวันที่สิบเอ็ดเอ่อวันที่สิบเก้าและยี่สิบนะครับที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับก็เรามีความร่วมมือกับ ทางเอ่อ Academy แล้วก็สโมสรที่ต่างประเทศร่วมด้วยนะครับยังไงนะครับฝากติดตามเพจ ของเราด้วยนะครับ แล้วก็กิจกรรมอื่นๆนะครับที่เป็นเกี่ยวกับกีฬานะครับไม่ได้มีแค่ฟุตบอลอย่างเดียวนะครับเรายังมีกิจกรรมเทนนิสนะครับที่ เราจะ เปิด นะครับให้น้องๆนะครับที่มีความสามารถทางด้านเทนนิสนะครับซึ่งเรียกได้ว่า เป็น รายการเทนนิสที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าเรามีนะครับพี่ดนัยอุดมโชคนะครับมามาทำการเป็น เลยดีกว่านะครับเรียกได้ว่า น้องๆที่จะเข้าสู่การแข่งขันของ ยู ที อาร์ นะครับเก็บคะแนนนะครับเพื่อ ไต่เลเวลนะครับก็สามารถที่จะ ติดต่อนะครับตามที่เบอร์ เบอร์ที่เราขึ้นเอาไว้นะครับยังไงนะครับกิจกรรมดีๆของเรานะครับสามารถที่จะติดตามได้ในทางเว็บเพจและเว็บไซต์ของเราด้วยนะครับ วันนี้นะครับโอ้โหผมและ ฟุกนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า episode สองของฟุกกับทางโครงการของเราจะมีขึ้นในเร็วๆนี้แน่นอนนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณฟุกครับแล้วก็กลับสวัสดีนะครับ พบกันครั้งใหม่ในวันศุกร์หน้านะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ